ไม่มีใครวันนี้สามารถที่จะกินได้ภายใน5นาทีแต่พี่มีความเชื่อในตัวนี้ครับ ถ้าคุณทำได้
โอ้โห อ๋อ
3,000 บาทครับคิดว่าทำได้หรือทำไม่ได้ช่วยกรุณาคอมเมนต์มาด้วยนะครับ
กะเพราโจอี้
ชั่งแล้วนะครับจานนี้เมื่อกี้4 กิโลครับ
กิโลหนึ่งพี่กิโลหนึ่ง
ไม่มีใครวันนี้สามารถที่จะกินได้ภายใน5นาทีแต่พี่มีความเชื่อในตัวนี้ครับ ถ้าคุณทำได้
โอ้โห อ๋อ
3,000 บาทครับ
อุ้ย
5นาที เดี๋ยวพี่ขออนุญาตจับเวลา
ขอน้ำหน่อยครับ
คุณเป็นพนักงานเสิร์ฟเหรอ คุณพร้อมไหมครับ3 2 1ไปครับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจร่มร่มใจร่มร่ม ใจร่มร่ม
หืม
ใจร่มร่ม
ร้อน
ไปแดงครับ บัสชินกินไปเลยนะ พี่โจฟิลกินไปเลยเดี๋ยวจะได้กลับไป นอนนาที แดกข้าวเสร็จต้องกลับออฟฟิศไปนอน
มันง่าย
เอาเร็วพี่นิก30 นาทีแล้ว
ผมจะเพิ่มเงินรางวัลให้จาก 3,000 เป็น 3 ล้าน เหรียญ US ดอลลาร์ครับ ครับ speed การแดกเราเห็นถึงความร้อนเงินนะครับ speed การแดกจะบ่งบอกถึงฐานะทางบ้าน
พี่ไม่คุยกับพี่ภูมิหน่อยเหรอ
เราตั้งสมาครับตั้งสมา
แล้วสมมติกินไปได้ตังค์เอาตังค์ไปเข้าโรงพยาบาล
ใช่ครับ ข้าอุดหลอดลมตายหา
พูดจะเกือบวางช้อน
ข้าอุดหลอดลมตายหาไป เหลือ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 
ข้าวอ่ะดิพี่เหลือ
เล่นไว้5 นาทีใช่ไหม
5 นาที เฮ้ยเขาเร็วเร็วกว่าคู่แข่งคนอื่น เกิดมาผมยังไม่เคยเห็นใครเร็วขนาดนี้มาก่อน
อุ้ย
ผม ได้อยู่นะเพราะว่าตอนนี้มัน เพิ่งจะผ่านไป3 2ครึ่งนะครึ่งทางครับครึ่งทาง คิดว่าทำได้หรือทำไม่ได้ช่วยกรุณาคอมเมนต์มาด้วยนะครับ ช่วยกรุณาคอมเมนต์มาด้วย
คอมเมนต์ครับพี่
คอมเมนต์มาแล้วก็กดแชร์
ครับ
ซึ่งแปลว่ากดเก้าอี้
ไม่ใช่ครับกดแชร์แพร่กระจายครับอุ้ยอะไรอ่ะ
กำลังใจครับเขายกนิ้วให้ครับ อย่างดีครับเมื่อกี้ ตอนนี้กล้องยังไม่มาเป็นอย่างนี้ครับแล้วพอกล้องมาปั๊บ
โอ้ ปุ๊บอ๋อ
เขาบอกว่าขอให้รวย
ว่าแล้ว
นี่จัดไปละ
ขย้อนมันลงไปขย้อนมันลงไป เอามันลงล่างเอามันลงล่าง กดมา
เดี๋ยวพี่นิก
ขย้อนจากคอ
ถ้าพี่ได้เงินไป 3,000
ลงกระเพาะ 3,000ครับไม่ได้3 เพลิน
3,000พี่ได้เงินไป3,000พี่จะได้ไป
ไปหาหมอครับ
คือหมอนี่ที่โรงพยาบาลเหรอพี่
ใช่ครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเร็วๆพี่
เหลือแค่ไข่ดาวแล้วครับคุณผู้ชม
ข้าวไม่นับอะครับ
ที่เป็นกับ เหลือแค่ไข่ดาวแล้วที่เป็นกับ
เอา
มีเวลาครับใจเย็นครับ ไอ้เหี้ยตอนแรกนึกว่า2 นาทีชาวบ้านต้องทำได้ ทำไมเมื่อวานขี้มูกไหลน้ำตาไหลขี้มูกเยิ้มแล้วครับ
ทำทำไมกูเนี่ย
ลำบากเหรอเนี่ย
3,000 3,000
1 นาทีเหลือ1 นาทียังเยอะอยู่นะเวลา
ใช่ครับข้าวก็เยอะเลย
ไม่รู้อะไรเหลือเยอะกันระหว่างเวลากับข้าว เขาบอกว่าพีชอีทแหลกมากินได้ทั้ง6 จาน
แต่4 วันเลยนะเลย
กินเร็วด้วย ทางบ้านใครที่สามารถกินได้3 จานนะติดต่อเข้ามาหลังไมค์ฮะเดี๋ยวพี่จะมาท้า
4 นาทีครึ่งนี่
ไม่ต้องดูเวลาไม่ต้องกดดัน นิกไม่ต้องดูเวลาไม่ต้องกดดันนะพี่พูดแค่นี้แหละ
เดี๋ยวก่อน
เวลาไม่ต้องดูไม่ต้องไปกดดันตัวเอง ใจร่มๆเลยสู้กับตัวเองไป ลูกผู้ชายคนหนึ่งสิ่งเราทำได้ก็คือทำให้ดีที่สุด
เนี่ย
โอ้
ไม่ต้องกดดัน
จะไปแล้วนะ
แต่พี่ไปละ น้ำปลาพริก
เอา วิจะยอมแค่นี้เหรอ
ตังก็เสีย
สุขภาพก็เสีย
เงินก็ไม่ได้สุขภาพก็เสีย
เสียหน้าอีก
เสียนะ
ยอมเหรอ ยอมไหมยอมไหม
ยอมครับ
ยอมครับปึ๊บ
รอก่อน
ยอมแพ้เอาไปครึ่งหนึ่ง
5 นาทีครึ่งกับ
อุ้ยไม่ง่ายอ่ะพี่
ทำไมพี่คิดว่าพี่ทำได้วะ เดี๋ยววันหลังกูต้องมา challenge นี้แล้ว